รีวิวบัตรเครดิต 8 ใบสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป 8 ใบนี้แก๊ปคัดมาแล้วว่าฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ หรือว่าสามารถ waive ค่าธรรมเนียมได้นั่นเองไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปี ใบไหนคุ้มสุด ใบไหนเหมาะกับใคร วันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่านี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าการรีวิววันนี้เนี่ยจะเป็นกึ่งแบบมาพูดคุยแล้วก็รีวิวมากกว่านะคะ ไม่ได้ว่าจะเอา benefit ของบัตรมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่องเราก็มีการรีวิวบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปมาแล้วนะแล้วก็มีการรีวิวบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 70,000 บาทขึ้นไปนะคะ จนถึง 100,000 บาทขึ้นไป 300,000 บาทขึ้นไปก็ทำมาให้หมดแล้ว แต่จะมีอยู่อันนึงที่มีคนขอเข้ามาก็คือ คุณพี่ขาขอรีวิวบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปได้ไหมคะ ได้ค่ะ วันนี้แก๊ปก็เลยจะมาทำให้นะคะ สาเหตุที่ก่อนหน้านี้แก๊ปไม่ค่อยได้ทำนะคะ บัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป เพราะว่า ในตลาดบัตรเครดิตบ้านเราอะตัวสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปอะเขาไม่ได้มีเล่นกันเยอะนะคะทุกคนส่วนใหญ่จะเป็น 15,000 บาทขึ้นไป แล้วก็เป็น 70,000 บาทขึ้นไปเลยนะคะทุกคนเขาจะมีบัตรให้แบบรีวิวเยอะกว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าวันนี้จะต้องมารีวิวตัวบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่าก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ปี 2024 ก็จะมีอยู่ 2 ธนาคารนะคะ ที่เขาออกบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ธนาคารแรกก็คือธนาคาร UOB นั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าที่ 2 ก็คือ KTC นั่นเอง ซึ่งบัตรที่แก๊ปจะคัดมารีวิววันนี้นะคะ อย่างของ UOB เนี่ยแก๊ปจะคัดมาทั้งหมด 2 ใบนั่นก็คือ เป็นตัวบัตร privimile นะคะ แล้วก็ตัว uob mercedes นะคะ ซึ่งสาเหตุที่แก๊ปเลือก 2 บัตรนี้มานะคะ เพราะว่าเกณฑ์ของเขาเนี่ยคือ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยตัว uob privimile เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 70,000 บาทขึ้นไป แต่ว่าปี 2024 นี้เขาปรับมาเป็น 50,000 บาทก็สมัครได้แล้วนะคะ แล้วก็จริงๆ UOB เขาจะมีอีก 2 ใบนะคะ ที่เป็นเกณฑ์ 50,000 บาทเหมือนกัน เขาจะเป็นตัว KrisFlyer World Elite นะคะทุกคน แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ Royal Orchid Plus Prefer นะคะ ตัวนั้นต้องบอกว่าบัตร 2 ใบนั้นเนี่ยจะเป็นบัตรที่เขา co กับทางสายการบินนะคะ Singapore Airlines แล้วก็ของการบินไทย ซึ่ง 2 บัตรนั้นที่แก๊ปไม่ได้เอามารีวิว เพราะว่าเขาจะมีเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยตกประมาณปีละ 10,000 บาทเลยนะคะทุกคน แก๊ปก็เลยส่วนตัวไม่ได้สมัครมานะ ส่วนตัวแก๊ปจะชอบบัตรเครดิตที่ว่ามันจะฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ หรือว่าสามารถโทรขอยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ไม่ยากนั่นเอง ดังนั้นคลิปวันนี้ส่วนใหญ่ที่แก๊ปรีวิวเนี่ยแก๊ปจะคัดบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอะไรที่แบบว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะคะทุกคน หรือว่าขอยกเว้นค่าธรรมเนียมได้นั่นเอง ส่วนสำหรับ KTC นะคะ วันนี้แก๊ปก็จะมารีวิวทั้งหมด 6 หน้าบัตรเลยนะคะ ซึ่ง 6 ใบนี้เนี่ยแก๊ปคัดมาแล้วว่าสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะแล้วก็เป็นบัตรที่แก๊ปอะมองว่าเขาไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะคะ จริงๆ ค่าย KTC เขาก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะ ที่สำหรับผู้มีรายได้ 50,000 บาทขึ้นไปเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นรุ่นพิเศษกว่าเป็นรุ่น X นะคะทุกคน ซึ่งตัวนั้นนะเขาจะมีเก็บค่าธรรมเนียมประมาณปีละ 5,000 บาทนะคะ แต่ว่าเขาจะมีสิทธิประโยชน์บางอย่างอัพเพิ่มขึ้นมา แต่อย่างที่แกบอกว่าคลิปการรีวิวของแก๊ปส่วนใหญ่วันนี้แก๊ปจะคัดเฉพาะบัตรที่แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะคะทุกคน หรือว่าค่าธรรมเนียมสามารถยกเว้นได้นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะการเปรียบเทียบของแก๊ปเนี่ยจะเน้นเป็นการเปรียบเทียบแบบจากความเห็นส่วนตัวนะทุกคน แล้วก็เอามา compare เปรียบเทียบกันนะคะ จะไม่ได้เป็นการแบบอ่าน benefit ของบัตรอะไรเยอะแยะนั่นนู่นนี่ แล้วก็ความเห็นส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็มุมมองส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ เหมือนว่าเรามาแชร์เล่าสู่กันฟัง ไปเริ่มกันเลยค่ะ หัวข้อแรกที่แก๊ปจะเริ่มวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการสะสมแต้มหรือว่าการสะสมคะแนนนั่นเองนะคะ ถ้าถามแก๊ปนะคะ ตัวบัตรของ UOB เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือเป็นตัว privimile กับตัว uob mercedes นะคะ 2 ตัวนี้ส่วนตัวแก๊ปจะชอบในเรื่องของการสะสมแต้มมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าเจ้าตัวของ KTC เพราะว่าอย่างการใช้จ่ายของตัว privimile เนี่ยทุกการใช้จ่าย 15 บาท เราจะได้คะแนนสะสมไปเลย 1 คะแนนค่ะ ส่วนตัว uob mercedes นะคะเขาจะอยู่ที่ประมาณ 12.5 บาท 1 คะแนนนะคะ หรือว่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือคะแนนคูณ 2 นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วบัตรเครดิตแบบทั่วไปนะคะ เขาจะการสะสมแต้มอยู่ที่ทุกการใช้จ่าย 25 บาทเนี่ยเราจะได้รับ 1 คะแนน แต่สำหรับ UOB ทั้ง 2 ใบนี้นะคะ ต้องบอกว่าการสะสมแต้มเขาดีมากๆ privimile 18 บาท 1 คะแนนนะคะ ส่วน Mercedes เนี่ย 12.5 บาทก็ได้ 1 คะแนน แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ ต้องบอกว่า rate ในการแลกคะแนนของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราสะสมแต้มของ UOB เนี่ยเรียกว่าไวแล้ว และเราเอาไปแลกเป็นพวกคูปองเงินสดนะคะ ตามห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบเซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ย rate ในการที่จะแปลง point จาก UOB อ่ะมาเป็น point ของห้างอ่ะคือมันทำออกมาได้ดีกว่ามากๆเลยนะคะ rate เขาคุ้มค่ากว่า มาที่ค่าย KTC บ้างนะคะ ตัวค่าย KTC เนี่ยคะแนนการสะสมส่วนใหญ่นะคะ rate standard เลยก็คือทุกการใช้จ่าย 25 บาทจะได้ 1 คะแนนนั่นเอง ก็คือเป็น rate standard ทั่วไปเลยนะคะ เหมือนบัตรเครดิตปกติเลย แต่ว่าพอเรามีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปอ่ะเขาก็จะอัปเกรดตัวบัตรขึ้นมานิดนึง ก็คือถ้าเป็น Visa ก็จะเป็นระดับ Signature ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น Mastercard เนี่ยก็จะเป็นระดับ World Mastercard นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นตัว JCB เนี่ยของ KTC เขาก็จะเป็นตัว Ultimate นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นตัว Union Pay เนี่ยเขาก็จะเป็นตัว Diamond ซึ่งตัวการ์ดกลุ่มนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ย KTC เขาให้สิทธิพิเศษก็คือ ถ้าเราเอาบัตรของเขาไปใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะคะ แต่ว่าจะยกเว้นพวกเครือเศรษฐกิจยุโรปกับเมืองจีนนะคะ ถ้าเป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ point คูณ 2 เลยนั่นเอง หรือก็ตกประมาณ 12.5 บาท 1 คะแนนนะคะ point เขาก็จะสามารถไปเทียบได้นะคะ กับตัว uob mercedes เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ข้อด้อยของตัวบัตร KTC นะคะ ก็คือถ้าเอาไปเทียบกับตัว UOB แล้วอะเวลาแก๊ปเอาไปแลกเป็นคูปองเงินสดตามเซ็นทรัลหรือเดอะมอลล์อะไรเงี้ย rate ในการแลกแปลงคะแนนไปอ่ะเขาจะ rate สู้ของ UOB ไม่ได้ และสำหรับใครที่คิดจะสะสมแต้มผ่านบัตร KTC นะคะแก๊ปต้องบอกเลยว่าใครที่เอาเจ้าตัว Union Pay Diamond นะคะ ไปใช้สะสมแต้มเนี่ยคุณต้องดูเงื่อนไขให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวบัตร KTC อ่ะเขาส่วนใหญ่แล้วจะมีการยกเว้นการให้คะแนนอยู่หลายหมวดมากๆเลยนะคะ แล้วจะเยอะเป็นพิเศษเลยสำหรับเจ้าตัวหมวดที่เป็น Union Pay Diamond นะคะ จะมีการแบบยกเว้นการให้คะแนนเยอะมากพอสมควรนะ เราก็ต้องทำการบ้านตรงนี้ดูนิดนึงนะคะ ว่าสอดคล้องกับการใช้จ่ายเราไหม คือถ้าความเห็นส่วนตัวแก๊ปนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการสะสมแต้ม การแลกคะแนนมาใช้ความคุ้มค่าของคะแนนนะ ตรงนี้แก๊ปจะชอบค่ายของ UOB มากกว่านะคะ เพราะว่าคะแนนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสะสมได้ไวกว่านะคะ แต่ว่าตัว KTC เนี่ยเขาก็จะเป็นการแบบสะสมทั่วไป ส่วนใหญ่ใช้จ่ายในประเทศก็จะอยู่ประมาณแบบ 25 บาท 1 คะแนน standard นะคะ แล้วก็จะคะแนนคูณ 2 ต่อเมื่อเราใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศเท่านั้น แต่จะมีข้อควรพิจารณาอยู่อันนึงนะคะ เวลาเราบัตรไปใช้จ่ายต่างประเทศอะเธอ เหมือนตัว KTC อ่ะจะคุ้มกว่าทาง UOB นะคะ เพราะว่าเวลาเราบัตรไปใช้จ่ายต่างประเทศอ่ะเขาจะมีค่า FX rate นะคะทุกคนก็คือเป็นค่าความเสี่ยงการแปลงสกุลเงินอะไรเงี้ย ซึ่งตัว UOB อ่ะเขาจะคิดตรงนี้นะคะอยู่ที่ 2.5% นั่นเอง หมายความว่าเราซื้อของ 100 บาทอ่ะเราอาจจะโดน 102.5 บาทนะคะ ในขณะที่ทางค่าย KTC อ่ะเขาคิดแค่ประมาณ 2% เองนะคะ ก็คือ rate ในการแลกอ่ะจะถูกกว่า UOB ประมาณ 0.5 นะคะทุกคน ก็ถ้าให้เทียบนะ เอาบัตรไปใช้ต่างประเทศเหมือนกันอะตัวแก๊ปจะเลือกใช้ตัว KTC มากกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่า point เขาจะได้สูสีกันนะ แต่ว่า FX rate เนี่ยของเขาได้ rate ดีกว่านั่นเอง ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจนะคะ เราก็เลือกหยิบไปใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วกัน ต่อไปเรื่องที่ 2 จะพูดถึงเป็นเรื่องของการแลกไมล์นั่นเองนะคะ หลายคนก็จะใช้บัตรเครดิตแลกไมล์เยอะมากๆ พูดถึง UOB ก่อนเลย ต้องบอกว่าตัวนี้คือยืนหนึ่งเรื่องการแลกไมล์นะคะ ส่วนตัวแก๊ปมองว่าเป็นตัวของ privimile นั่นเอง เพราะตัวนี้เนี่ยทุกการใช้จ่าย 18 บาท เราจะแลกได้ประมาณ 1 ไมล์ซึ่งเป็น rate การแลกไมล์ที่ดีที่สุดแล้วในบรรดาบัตรทุกตัวนะคะ นี่ความเห็นส่วนตัวของแก๊ป ROP Asia Mile Kiss Flyer เนี่ยคือ rate ของเขาแลกดีมากๆ เรียกว่าทุกการใช้จ่าย 18 บาทนะคะ ก็จะแลกได้ 1 ไมล์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราจะไปแลกเป็นไมล์ของ Air Asia นะคุ้มมากเลย เพราะคะแนนก็คือเป็น 1 ต่อ 1 เลยนะคะ ในบรรดาบัตรที่แก๊ปรีวิววันนี้ทุกใบนะคะ แก๊ปให้ตัวนี้ยืน 1 เรื่องการแลกไมล์คือ rate การแลกไมล์คุ้มสุดละ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นตัว uob mercedes นะคะ ตัวนี้คะแนนเขาก็จะเป็น 12.5 บาท 1 คะแนนใช่ไหมคะเพราะ point ก็คูณ 2 ซึ่ง rate ในการแลกไมล์ของเขาอยู่ที่ 3 คะแนน 1 ไมล์นั่นเอง หรือถ้าคำนวณคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณ 37.5 บาท 1 ไมล์จริงๆมันก็เกือบเป็นเท่าเลยนะคะทุกคนถ้าเทียบกับตัว privimile อ่ะตัวนี้ก็คือแบบสะสมไมล์ช้ากว่า 1 เท่าเลยแต่ถ้าเธอเอาค่าย KTC มาแลกไมล์ก็คือหลุดโลกไปเลยจ้ะเพราะส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะเริ่มต้นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 บาทคือ UOB เริ่มต้นประมาณแบบ 18 บาท 1 ไมล์ใช่ปะอันนี้เริ่มต้นประมาณโดยเฉลี่ยนะ 50 บาท 1 ไมล์จนไปถึงแบบ 100 กว่าบาทเลยอะ1ไมล์หรือถ้าเป็นบัตร co-brand ของเขานะคะที่แก๊ปดูแล้วน่าจะแลกไมล์ได้ดีที่สุดแล้วนะคะก็เป็นตัวบัตรบางกอกแอร์เวย์ของเขาที่เป็น Visa Signature ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้ประมาณ 1.5 คะแนนต่อ 1 ไมล์หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 37.5 บาทนั่นเองซึ่งเราก็จะได้แค่บางกอกแอร์เวย์นะคะส่วนตัวแก๊ปก็เลยมองว่าถ้าใครคิดจะแลกไมล์หรือสะสมไมล์อะไปที่ค่าย UOB นะคะเราจะได้ไมล์เร็วกว่านั่นเองมาที่เรื่องที่3นะคะเป็นเรื่องของประกันนั่นเองต้องบอกว่าตัว uob mercedes นะคะประกันการเดินทางเขาอยู่ที่ 25 ล้านบาทเลยนะคะแล้วก็ตัว privimile เนี่ยอยู่ประมาณ 20 ล้านบาทซึ่งถ้าเอามาเทียบกับทาง KTC ประกันการเดินทางเขาก็อยู่ประมาณ 20 ล้านบาทเหมือนกันแล้วก็พวกกระเป๋าเดินทางเสียหายนั่นนู่นนี่เขาก็มีมาให้ประมาณแบบ 40,000 บาทอะไรเงี้ยส่วนตัวแก๊ปเรื่องประกันไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ2อันนี้พอใจทั้งคู่ให้คะแนนเท่ากันค่ะมาที่เรื่องเล้าสนามบินกันบ้างนะคะต้องบอกว่าบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะเขาก็มีเล้าสนามบินมาให้ทุกใบเลยนะคะอย่างค่ายของ UOB ใบที่แฟร์ที่สุดนะคะส่วนตัวแกมองว่าเป็นตัว uob mercedes นะคะเพราะใบนี้เนี่ยเขาจะให้ Miracle Lounge มา 2 ครั้งต่อปีเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าบินกับสายการบินอะไรก็ได้นะคะเราสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลย 2 ครั้งต่อปีส่วนตัวที่เป็น privimile นะคะเราจะต้องมีการใช้จ่ายผ่านบัตร 200,000 บาทต่อปีนะคะแล้วก็เราจะต้องบินกับการบินไทยด้วยเราถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปใช้ตัว Royal Silk Lounge นะคะ 2 ครั้งต่อปีเรียกว่าใบนี้บินกับสายการบินอะไรก็ได้คุณมีสิทธิ์นั่งเราแน่นอนนะคะแต่ถ้าเป็นตัว privimile เนี่ยต้องใช้จ่ายเกิน 200,000 เนาะเราก็ต้องบินกับการบินไทยเท่านั้นด้วยนะคะคุณถึงใช้ได้มาที่ค่าย KTC กันบ้างต้องบอกว่า KTC ถ้าเป็นบัตรระดับสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปทุกใบมีให้ Lounge Miracle Lounge มาเหมือนกันหมดเลยนะคะแต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือคุณจะต้องบินกับสายการบินไทยเท่านั้นนะคะคุณถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปใช้ Lounge ของเขาได้นั่นเองแต่ว่าในบรรดาบัตรของ KTC นะถ้าแกแนะนำนะถ้าเราแบบไม่ได้บินกับการบินไทยนะทุกคนเราลองใช้ตัวนี้ค่ะตัว JCB Ultimate นะคะเขาจะมี Lounge แยกของ JCB นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราบินกับสายการบินอะไรก็ได้เราก็เข้าไปใช้ Lounge เขาได้ซึ่ง Lounge ของทาง JCB นะคะเขาก็จะเป็น Lounge Key นั่นเองนะคะเรียกว่าบัตรตัวนี้จะมี Lounge พิเศษนะคะให้มาเหนือกว่าบัตรตัวอื่นๆนะคะที่เป็น Visa Mastercard หรือว่า Union Pay แล้วฉันจะบอกว่าตัว JCB นะคะเราเขาให้แบบเยอะมากๆนะคะไม่ได้ว่าแค่ 2 ครั้งต่อปีนะคะแบบ 7-8 ครั้งอะไรอย่างนี้เลยมาที่เรื่องของการจอดรถพิเศษในห้างกันบ้างนะคะยุคนี้คือแบบที่จอดรถหายากใช่ไหมคะเวลาไปห้างต้องบอกว่าบัตรสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ยบางบัตรเขาก็มีที่จอดรถพิเศษในห้างให้ด้วยนะคะอย่างใบแรกเลยที่แก๊ปใช้ประจำเลยที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะกับพารากอนเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้ค่ะตัว uob mercedes ตัวนี้ถ้าเราขับรถยนต์ Mercedes-Benz ไปด้วยนะคะแล้วแสดงบัตรตัวนี้ เขาจะมีที่จอดรถสำรองพิเศษไว้ให้ค่ะ ส่วนอีกใบที่แก๊ปเคยใช้เหมือนกันก็เป็นตัว uob privimile นะคะ สมัยก่อนแก๊ปไปเดอะมอลล์งามวงวานอะไรเงี้ยเขาก็มีที่จอดรถสำรองพิเศษไว้ให้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องที่จอดรถพิเศษนะคะ ต้องบอกว่าค่าย UOB เนี่ย2บัตรใบนี้มีสำรองที่จอดรถให้ทั้งคู่ ส่วนของฝั่ง KTC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว World Mastercard นะคะ Visa Signature ตัว JCB Ultimate นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Union Pay Diamond นะ 4 ตัวนี้ไม่มีตัวไหนเลยนะคะ ที่สามารถมีที่จอดรถพิเศษในห้างได้นะคะ เรียกว่า rate สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปของ KTC อ่ะตัวบัตรที่แก๊ปเอามารีวิววันนี้ทั้งหมด 6 ใบนะ ยังไม่มีใบไหนที่มีที่จอดรถพิเศษในห้างนะคะ ดังนั้นเรื่องที่จอดรถเราจะให้ UOB ชนะไปนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปที่จะพูดถึงเป็นเรื่องของสิทธิพิเศษในการเติมน้ำมันนั่นเองหนึ่งในบัตรใบนั้นที่คุ้มที่สุดเลยก็คือนี่เลยค่ะ uob mercedes ตัวนี้ความเลิศของเขาก็คือเติมปั๊มอะไรก็ได้นะคะ ตั้งแต่ 800 บาทขึ้นไป เขาจะมีเงินคืนให้ 3%นะคะ โดยนับทุกๆ 800 อย่างถังนั้นสมมุติเราเติม 800 คืน 3%นะคะ แล้วถ้าจะเติมเยอะกว่า 800 นะคะ แกมแนะนำให้เติมไปเลย 1,600 เราก็จะได้คืนแบบ 3%นะคะ ของจำนวน 1,600 บาท ซึ่งตัวบัตร Citi Mercedes ตัวนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ทุกปั๊มน้ำมันร่วมรายการเขาหมดเลย มาที่ฝั่ง KTC บ้างนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตัว Benefit ของบัตรเลยที่เป็นแบบเงินคืนเติมน้ำมันเนี่ยจะไม่มีนะคะ แต่ว่า เขาก็จะมีเล่นโปรปะปายมาบ้างนะคะ เป็น Mastercard บ้างอะไรบ้าง แต่หนึ่งในบัตรที่แกมองว่าเล่นโปรน้ำมันบ่อย และจากประสบการณ์นะก็คือเล่นประจำนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว Union Pay Diamond นะคะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยเขาจะมีได้คูปองพิเศษนะคะของทาง Union Pay อยู่ เติม 900 บาท คืน 20 บาท แล้วถ้าเติม 1,300 ขึ้นไปคืน 40 บาทนั่นเอง จริงๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะใกล้เคียงกับทางของ UOB เลยอะที่เขาคืน 3%นะคะ แต่ว่าของตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นตัว Union Pay เท่านั้น แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวโปรโมชั่นของการรองรับของเขา ก็คือรองรับแทบจะทุกปั๊มเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์จำกัดมาให้ แล้วก็จะมีวันหมดเขตนั่นเอง ถ้าให้เทียบนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง benefit ของการเติมน้ำมันนั่นนู่นนี่ต้องบอกว่าของ KTC คุณต้องคอยลองตามดู บ้างเขาก็จัดโปรกับ Mastercard บ้างก็จัดกับ Union Pay เราก็ต้องลองดูค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเติมน้ำมัน ฉันแนะนำว่าเธอถือ UOB ใบนี้ใบเดียวคือจบเลยนะคะ ทุกปั๊มได้หมดเลย แต่ถ้าจะถือ KTC แนะนำสมัครทุกหน้าบัตรไปเลยค่ะ Mastercard Visa JCB หรือ Union Pay นะคะ แล้วเรามาดูว่าเดือนไหนช่วงไหนเขาเล่นโปรอะไรบ้างเกี่ยวกับน้ำมัน เราก็หยิบใบนั้นมาร่วมโปรนั่นเองค่ะ มาพูดเรื่องโปรโมชั่นกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวสุดๆเลยนะ เราเหมือนแบบเพื่อนเล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนตัวแก๊ปค่อนข้าง happy กับ UOB นะคะ มองว่าเขาเล่นโปรบ่อย เล่นโปรเยอะมากๆนะคะ ร้านอาหารนั่นนู่นนี่ก็มีเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็มีพวกคูปองพิเศษในแอปออนไลน์ให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวถ้าคะแนนเต็ม 10สำหรับการเล่นโปรของ UOB แก๊ปให้ประมาณแบบ 9 9.5 เต็ม 10 เลยนะคะ มองว่าเป็นหนึ่งในบัตรที่มีโปร active มากๆ แต่ถ้าพูดถึงความเห็นส่วนตัวของฉันของการเล่นโปรของ KTC ฉันให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า เธอฉันจะบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวอีกเช่นกัน แต่ส่วนตัวฉันมองว่าถ้าเธอเปิดหลาย ๆ หน้าบัตร ครบทุกอันไม่ว่าจะเป็น Visa Mastercard Union Pay หรือ JCB อ่ะ เธอจะเล่นโปรของ KTC ได้ครอบคลุมมาก ๆ เขามีทั้งในแอปนะคะ อย่าง Lazada Shopee นั่นนู่นนี่ บางทีเขาจะมีแบบคูปองพิเศษมาให้ โปรเล่นกับปั๊มน้ำมันนั่นนู่นนี่นะคะ หรือโปรกับร้านอาหารฉันเจอบ่อยมาก อาจจะด้วยไลฟ์สไตล์ฉันนะคะ ชอบเข้าไปในร้านอาหารที่บังเอิญบังเอิญ KTC ทำโปรทุกทีนะคะ แล้วก็โปรบางโปรเนี่ยคือไม่ต้องใช้ตัวคะแนนแรกเลยนะคะ แค่แสดงบัตรนะเราก็ได้รับส่วนลดหรือแบบของพิเศษพิเศษนะคะ เป็นอาหารจานพิเศษมาเลย ก็มีหลายครั้งมากๆ หรือบางทีเราแบบสแกนด้วย QR code นั่นนู่นนี่ของ Union Pay เราก็ได้เงินคืนมาเลย ก็มีอีกเช่นกัน ต้องบอกว่าตัว KTC อ่ะ ส่วนใหญ่แก๊ปแนะนำนะคะ ไหนๆเราสมัครแล้วเปิดมันทุกหน้าบัตรไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาเล่นโปรเราก็หยิบคัดเฉพาะใบนั้นมา โปรเขาเล่นจัดเล่นหนักจริงๆ ค่ะ เรื่องโปรของ KTC แก๊ปให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย ความเห็นส่วนตัวของแก๊ปนะคะ และเรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็เป็นความเห็นส่วนตัวอีกเช่นกัน เป็นเรื่องของ call center นั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างมีความสำคัญเหมือนกัน ถ้าพูดถึงของฝั่ง UOB ก่อนเนาะ ต้องบอกว่า UOB อ่ะแก๊ปเคยลองกดเบอร์โทรศัพท์ตามหลังบัตรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองโทรไปทำธุรกรรมต่างๆกับเขาดู ส่วนตัวมองว่าพนักงานเขาก็ให้คำแนะนำดีนะคะ สุภาพดี แต่ว่าส่วนตัวถ้าเต็ม 10อ่ะจะไม่ได้ให้คะแนนเขาเยอะมากนะคะ เพราะว่า มองว่าระบบอัตโนมัติค่อนข้างเยอะไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะคะ มองว่าระบบอัตโนมัติเยอะมากๆนะคะ แล้วก็กว่าเราจะได้คุยกับคนอ่ะค่อนข้างมีหลายชั้นหลายขั้นตอนมากๆ แล้วก็ด้วยความที่แบบผู้ใช้บริการเขาค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีเราก็ต้องรอสายนานนิดนึงนะคะ แต่ว่าบางทีเราโทรแล้วติดเลย ก็มีเหมือนกันนะคะ เรื่องแบบนี้พูดยากแต่ส่วนตัวชอบอะไรที่แบบยกหูแล้วคุยกับคนได้เลยนะคะ ซึ่ง UOB อ่ะมันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าเราจะได้คุยกับ call center ต้องมีการกดเลขบัตรประชาชนก่อน หรือกดเลขบัตรก่อนนั่นนู่นนี่นะคะ มีการกดว่าเรามาติดต่อเรื่องอะไร คือเขาจะมีการคัดกรองพอสมควรเลย ในขณะที่ใครถือบัตรของ KTC จะรู้เลยว่า call center ของเขาคือเลิศมาก มีระบบอัตโนมัติเหมือนกัน แต่ไม่ได้มากขั้นตอนเท่านะคะ แล้วก็นิดเดียวต่อสายมีคนคุยแล้ว แล้วเก็บต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวค่อนข้างมีประสบการณ์ที่ดีกับ call center ของ KTC นะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาค่อนข้างติดต่อง่ายนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำได้ดีนะคะ ประสานงานเรื่องทุกอย่างได้ไวมากๆ อย่างเวลาบัตรชำรุดนั่นนู่นนี่เราโทรปุ๊บ ภายใน 1-2 วันเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินบัตรใบใหม่ส่งมาถึงบ้าน เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวพวกบริการต่างๆของ call center เนี่ยค่อนข้างจะแฮปปี้ของ KTC มากที่สุดค่ะ มาที่เรื่องของค่าธรรมเนียมกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าตัว uob mercedes ตัวนี้นะคะเขามีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อปีนะคะ แล้วก็ตัว privimile เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทต่อปี ซึ่งบัตร 2 ใบนี้ปีแรกฟรีค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วจากประสบการณ์ส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ แล้วก็การใช้บัตรของแก๊ปเนี่ย พอปีต่อไปอ่ะแก๊ปใช้ไม่ถึงยอดขั้นต่ำของเขาที่เขาระบุไว้นะคะ แต่แก๊ปก็ได้รับการยกเว้นอยู่ดีนะคะ เพราะเราก็มียอดใช้จ่ายผ่านบัตรบ้าง แล้วก็บัตร 2 ใบนี้ที่แก๊ปเอามารีวิวเนี่ย ส่วนตัวจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆนะคะ มองว่าไม่ได้ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมยากจนเกินไปนะคะ หรือว่าตั้งแต่ถือมาก็ยังไม่เคยเสียค่าธรรมเนียมเลยนั่นเอง ส่วนของค่าย KTC ทั้ง 6 ใบนี้นะคะ ต้องบอกว่าจากประสบการณ์การถือมาตั้งแต่ถือบัตร KTC มา ไม่เคยมีใบไหนเสียค่าธรรมเนียมเลยค่ะ บัตรของเขาคือฟรีค่าธรรมเนียมตลอดใครที่แบบขี้เกียจมาคอยตามเว็บ ตามดูยอดนั่นนู่นนี่คุณก็ไป KTC เลยค่ะ เพราะว่าบัตรของเขาฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพไปเลยนะคะ แต่ว่าจะมีข้อควรระวังนิดนึง เราไม่ควรถือวีซ่าซ้ำกัน 2 ใบนะ ไม่งั้นเขาจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 500 บาทนะคะ หรือ Mastercard ซ้ำกัน 2 ใบนั่นเองนะคะทุกคน อย่างตัวแก๊ปเองสมัยก่อนก็จะมีแบบถือตัวที่เป็น co-brand บ้างนะคะ ตัวที่เป็นบางกอกแอร์เวย์กับตัว Agoda นะคะ แต่ว่าหลังๆ พอเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็มาถือเป็นวีซ่าหรือ Mastercard เก็บก็จะมีการยกเลิกใบที่ไม่ได้ใช้ออกไป เพื่อให้มีการเก็บค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรีวิวความเห็นส่วนตัวของแก๊ปล้วนๆเลยนะคะทุกคนก็เป็นความเห็นของแก๊ปนะคะ ระหว่างบัตรของ 2 ค่ายนะคะ KTC กับทาง UOB สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปจริงๆ ถ้าถามแก๊ปนะคะ มันก็ตอบยากมากๆเลยว่าค่ายไหนเหมาะกับใครใบไหนเหมาะกับใคร เราก็ต้องเลือกใช้นะคะ ตามชีวิตประจำวันและไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเอง แต่ถ้าถามความเห็นแก๊ปนะคะไหนๆเราสมัครได้ก็สมัครให้หมดทุกหน้าบัตรไปเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราจะไปเลือกใช้ที่ต่างๆ เราก็ค่อยหยิบมาใช้กันนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดสมัครบัตรเครดิตได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้ description ของช่องแก๊ปเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแก๊ปด้วย หรือว่าใครมีคอมเมนต์อะไรเราก็มาแบ่งปันกันให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ